ต้มมาม่ากับลูกชาย <laughs> นะ ต้มมาม่า หน้าตา
ใส่ก็ว่า ใส่ไง
อืม อืม คือกรีดกันใช่ปะ บ่นี่ เอาบ่ ใช่ <laughs> น้ำเอาเจาะ ต้มมาม่าใส่ฮอทดอกพี่น้อง ฮ่า ฮ้อน ฮ้อน
เดี๋ยวไปโรงเรียน
อืม
ก็เห็นหมู่ผู้ดิดผู้ดมดิด
อืม
ผู้ดิด เดี๋ยวจะตีหมู่
บ่
เดี๋ยวตีหมู่
ไม่ใช่ตีหมู่
จะหมู่ตีน่ะ ว่าน้องโตเกียวตีหมู่ มีแต่หมู่ตีน้องโตเกียว
จะว่าอยู่หูหลังตีนะ
หนาวแล้วยังตีหมู่ หนาวตีหมู่ บ่
ไปโรงเรียนหน่อยตีหมู่ หมู่น้อง
ฮ้อน อาจครึ้มๆ ตกแลงมา ตกบ่ายมาก็ฟ้าฮ้องฮึมๆ ก็บ่ตกจักเทื่อ ฝน แซ่บ แซ่บบ่ หึ แซ่บบ่ ตั้งขึ้นตัวแก้วน้ำ มันบัง เออ มันบังลูก แซ่บบ่
แซ่บบ่
แม่ถาม
แม่ถาม
แซ่บอยู่บ่
แซ่บบ่
เออ จับเขาเลย ว่าแซ่บว่านะ แซ่บอยู่กับบ่ว่า นี่ไปถามเขาอีกขึ้นอยู่ แซ่บบ่ยังว่าอยู่ แม่เพิ่นผู้ถามมาแซ่บบ่ เพิ่นหู แซ่บบ่ยังว่าอีกอยู่ อ่านเลย หูหูหู
อืม อร่อย <coughs> แซ่บเนาะ <laughs> หน้าตาตลกแฮง <laughs> ตาเปลี่ยน
มันสิแซ่บบ่ล่ะมึงก็ว่า มันสิถามมึงขึ้น มึงว่าแซ่บบ่
แม่มันเห่าเห่านี่ เห่า เอาเงิน
อืม
เห่าบ่
ส่ำนี้ล่ะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ต้นหนาวกินมาม่าก่อนครับ <laughs> หน้าตลกแฮงบักหนาว